สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ อ่าเกียร์นะฮะ final final deck ของเกียร์นะครับ ก็ คิดว่าหลังจากนี้เราจะไม่ได้มาเล่น deck เกียร์ ลอสเลเจนท์อีกแล้ว ถ้า เสือมา เพราะว่าตอนนี้คือของอนาคตคือของเก่าที่เป็น promo ของ ลอสเลเจนท์ออกมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะมันออกมาชนกับเสือ แล้วก็อีก สามสี่เดือน เสือก็จะมาแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเสือมา คุณพ่อก็จะไปเล่นเสือนะครับ <laughs> คุณพ่อไม่ค่อยชอบลอสเลเจนท์นะมันมันมันสนุกมันเล่นสนุก มันฟาร์มมันฟาร์มของดีมันเล่นได้สนุกแต่ว่า เสือมาเราก็เลยลี้ภัยไปเสือโนเจ็ตมาแล้วก็จะไปโนเจ็ตเมเดนมาแล้วก็จะไปเมเดนนะฮะแล้วก็จะไป move on เรื่อยๆ เพราะว่า อ่าลอสเลเจนท์มันสุดแค่นี้ของมันไม่มีเพิ่มเท่าไหร่แล้ว ก็ถ้าจะมีอาจจะมีแค่ promo ที่แบบ ก็ต้องมากลับมาเล่นโครงเก่าอีกก็คือ คุณพ่อจะเอาโครงเนี้ยไปใส่เสือเลย เพราะฉะนั้น นี่น่าจะเป็น final deck ของ ลอสเลเจนท์แล้วนะครับ นอกจากว่าอนาคตแบบจะมี ลอสเลเจนท์ reverse หรือเกตสี่ที่มาเล่นกับการ์ดลอสเลเจนท์อะไรพวกนี้อาจจะกลับมาเล่นอีก แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ ยังไม่มีความคิดที่จะอยากจะกลับมาเล่นมันอีกนะครับ มาเริ่มกันเลย ที่ที่จริงๆอ่ะของพวกนี้กับ deck อ่ะคุณพ่อจัดเสร็จตั้งสักพักแล้ว คุณพ่อรอแค่ฮิคาบูลง My Turn กับตัวนี้ออกใน อ่าออกให้เล่นกันทั่วไปก็เลยถึงค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวเริ่มนะครับ ก็แน่นอนนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรก็จะเป็น ride ทับจั่วนะครับ แล้วก็ เทคตอนนี้จะเพิ่มขึ้นมาแล้วว่าถ้าผู้ถ้าคู่ต่อสู้เป็นการ์ด เกรดหนึ่งหรือสูงกว่า จะได้ Quick Shield ขึ้นมือด้วยนั่นเองนะครับ ก็ในนี้จะไม่ได้เขียนแต่ว่าให้ แก้ในเขาเรียกว่าแก้ error ในในเว็บแล้วว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้ Quick Shield ด้วยนะครับ ได้จั่วหนึ่ง Quick Shield หนึ่งใบนั่นเองนะ ถ้าเริ่มก่อนก็จะไม่ได้นะครับ เกรดสามแน่นอนนะฮะลอสเลเจนจะเป็นใครจะได้นะครับ ก็ต้องใส่เป็น อ่าลอสเลเจนสี่ใบนะฮะ ดูดแสงดีมากเลยฟอย <laughs> โอเค มา เป็น monster รู้เลยนะว่าอัดบัดดี้มาก่อน เป็นไซส์สามเอ้ย เป็นคอนเอ้ย เป็นเกรดสามนะฮะ มี Twin Drive มี Imaginary Gift Force นะครับ ยืนหนึ่งหมื่นสามพัน Active Vanguard สามารถทิ้งการ์ดบนมือ ให้เกรดรวมกันเป็น สาม หรือสูงกว่าได้ ถ้าทำเอาการ์ดที่เป็นเกรดสี่จากกองมา ride ทับมัน นั่นสภาพ stand นะครับ อีกอ่าแล้วก็เมื่อจบ turn เอาการ์ดเกรดสี่ที่ ride ทับมัน ลงช่อง drop อีก skill หนึ่งเมื่อถูก ride ทับ สามารถ counter blast สองจั่วหนึ่งได้ ซึ่งตอนนี้ของใหม่มาไอ้ skill counter blast สองจั่วหนึ่งอาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่แล้วก็ มีเหตุผล เดี๋ยวก็มาดูกันในตอน combo หรือตอนถึงตัวนั้นมานั่นแหละ ใส่เกรดสามไปแค่นี้สี่ใบนะครับตามสไตล์ของเกรียนโคนิเคิลนะฮะ เกรดสามน้อยนิดกระจิตรี ต่อที่เกรดห้าเลยนะฮะ อ่าวาเคเลียนหรือวาเคลิออนที่คุณพ่อชอบพูดนะครับ เพราะว่าถึงตอนนี้จะอ่านว่าวาเคเลียน แต่ว่าเวลาพูดไปเรื่อยๆก็จะเป็นวาเคลิออนนะฮะ เป็นเกรดห้า skill ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ skill ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับอ๋อ continue ต้องอ่าน ride ไม่ได้ ห้ามจะลักไก่ว่า อุ้ยผม ride เป็นลอสเลเจนด์แล้วผม ride เป็นเกรดสี่ต่อ แล้วผม ride เป็น วาเคลิออนต่อไม่ได้นะฮะ ห้าม ride นะครับ ยืนเจ็ดหมื่นลงช่องไหนไม่ได้นอกจากช่องแดนดารา ช่องแดนดาราสามารถเปิดได้จาก Genesis เท่านั้น หมายความว่า ไอ้นี่จะเอาไปทำอะไร ข้อแรกครับ ทิ้ง stride ข้อสองครับ เอามาบายจบ มันไม่สามารถอยู่ในช่อง rear ได้ แต่มันสามารถอยู่ในช่อง bind กับ drop zone ได้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่า เอามาบายแล้วก็เอามาทิ้ง stride เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกรดในช่องบายเราเป็นเกรดสูงๆด้วยความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวนี้อยู่บนในใน bind zone หนึ่งใบ มันก็จะมีห้าเกรด เอาเกรดสี่อีกใบหนึ่งเกรดสามใบหนึ่งก็แป๊บเดียวก็ทะลุ ทะลุเพื่อที่จะเล่นท่าข้าม turn ได้แล้วนั่นแหละ ก็ใส่ไว้อยู่คู่เดียวนะฮะ ใส่เยอะไปมันก็เปลืองที่คือ แค่นี้ deck มันก็จะแทบจะ อืมต้องบอกว่าเกียร์มัน deck มันไม่เสถียรอยู่แล้ว คือตอนนี้เพิ่มความไม่เสถียรเข้าไปใน deck มันอีกนะครับ แต่เล่นได้ไหมการันตีว่าเล่นได้แน่นอน เพราะว่าลองมาหลายตามากนะฮะ ใส่มังกรกาลอวกาศเมทัลลี่แฟร์ดากอนไว้สี่ใบนะครับ เป็นเกรดสี่เมทัลวินไดยืนหนึ่งหมื่นห้าพัน auto ในช่อง van นะครับ เมื่อลงสนามใช้ความสามารถตามเกรดอ่าตามจำนวนเกรดใน bind zone เออ ถ้ามีสามเกรดบวกหนึ่งไดถ้ามีเจ็ดเกรดบวกหนึ่ง cri ถ้ามีสิบสามเกรดชี้ unit หกตัวบวกตัวละหมื่น แล้วก็ถ้ามีสิบเก้าเกรดเมื่อจบ turn ทิ้งมือทั้งหมด แล้วก็ข้าม turn ไม่สามารถ ride ได้ ก็จะเป็น turn นั้นจะไม่สามารถ ride ได้ จะ superior ก็ไม่ได้จะ ride ธรรมดาก็ไม่ได้ก็จะเป็นเพิ่ม turn ให้เราเลเจนต์มาตีอีกทีหนึ่งแล้วก็ rear ตีอีกทีหนึ่งนั่นแหละสิบเก้าเกรดก็มีไอเนี่ยสักตัวสองตัวก็สบายแล้วสองตัวนี่คือ easy นะฮะกับการสิบเก้าเกรด เป็นท่าเล่นหลักท่าที่จะเล่นหลักของของ deck นั่นเอง แล้วก็ใส่เกรดสี่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองนะครับ ใส่เป็นอ่าอิเดไลครับอิเดไลดากอนเกรดสี่ twin drive ยืนหนึ่งหมื่นห้าพัน auto Vanguard เมื่อลงสนามจะใช้ความสามารถได้ข้างล่างนี้ได้ตามจำนวนเกรดใน bind zone หนึ่งเกรดหรือสูงกว่า เอาการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบไปใต้กอง อ่าโอ้ยห้าเกรด call การ์ดจาก top deck ของเราหนึ่งใบลงช่อง rear สิบเอ็ดเกรด call การ์ดสองใบจาก drop ลงช่อง rear แล้วก็เลือกการ์ดสามใบของเราอ่าเลือก rear สามใบบวกห้าพันนะครับ ก็บอร์ดฟรีเป็นตัวเรียกบอร์ดฟรีไอมิสลี่แฟร์จะเป็นตัวเพิ่มไดเพิ่มคีแล้วก็เพิ่มพลังให้บอร์ดไอตัวนี้จะมาหาของฟรีนะฮะ หมดแล้วเกรดสี่เกรดสามเกรดสองใบนี้คุณพ่อเช็คใน My Turn แล้วเมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้า อิคาบูนะครับก็จะเป็น เกรดสองตัวใหม่ของ My Turn แล้วก็แนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้เพราะว่าทั้งโคโนเจ็ดโคโนแฟงใช้ทั้งคู่นะฮะ เกรดสองพลังหมื่น shield ห้าพัน active van และ rear active แปลว่าใช้ได้ทั้งใช้ได้ทุก turn turn ละหนึ่งครั้งนะครับเพราะติดบน pattern counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ชี้ van หนึ่งตัวบวกหนึ่ง drive นะฮะอีก skill หนึ่ง continue ในมือนะครับการ์ดใบนี้สามารถ ทิ้งในสถานะเกรดสามได้ก็คือสามารถทิ้ง stride ด้วยตัวนี้ได้นั่นเอง เก่งมาก แนะนำฮะแต่ว่าตอนนี้ติดไว้สองใบเพราะว่า deck นี้มันไม่เหมือนกับแฟงกับเกียร์ตรงที่มันสามารถ stride อัดหน้าและตีได้เลย stride ของ deck นี้มันต้องการสิ่งที่เรียกว่า bind zone เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ของ bind ของที่เล่นกับ bind zone ไว้เยอะ ทำให้ ทำให้โครงมันค่อนข้างจะ ไม่มาตรฐาน พูดอย่างนั้นได้เลยนะครับก็จะ เกรดสองอีกใบหนึ่งก็จะเป็นนาบุ ยืนหนึ่งหมื่น shield ห้าพันนะครับ auto rear เมื่อมันโจมตี van เอาการ์ดจากหลุมหนึ่งใบไป bind อ่าใน turn นี้คู่แข่ง ไม่สามารถ call เกรดหนึ่งหรือสูงกว่ามาป้องกันได้เมื่อจบการต่อสู้เอาตัวมันยัด soul แล้วก็จั่วหนึ่งเป็นตัวที่ช่วยบายจากหลุมแล้วก็ ถ้าสามารถปั๊มพลังให้มันได้เยอะๆก็จะน่ากลัวพอสมควรเพราะว่าการ์ดได้แต่เกรดศูนย์ ตัวมาช่วยบายนะฮะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง อ่าลอสเบกดากอน ไซส์สองไอเกรดสองห้าพัน shield หมื่น auto van rear มาลงสนามจากมือนะครับเอา top deck ไม่ใช่ bind หนึ่งใบการ์ดจากมือหนึ่งใบแล้วก็จั่วคืนหนึ่ง อีก skill หนึ่ง continue ในช่อง continue ในช่อง rear guard ใน turn เราถ้าเรามีการ์ดใน bind zone ตัวมันจะบวก สามพัน เป็นตี หมื่นสามพัน ตัวนี้ถ้าถ้าคิดว่าไม่ถนัด ไปใส่ลอตเบรกกลับไปใส่นาบุเต็มได้เพราะติดมาเผื่อใช้นะครับก็ เป็น Steam Hunter Repuck นะครับ พลัง หมื่น shield ห้าพัน auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือ bind การ์ดเจอ drop หนึ่งใบแล้วก็ตัวมันบวก สามพัน ไอตัวนี้กับนาบุมันจะต่างกันตรงที่นาบุจะใช้ skill ตอนตี ส่วนไอเนี่ยจะใช้ skill ตอนลงใช่ไหมนาบุน่าจะเห็นใช้ตอนตีเนาะ ใช่ เพราะว่าในตอนที่ลงอ่ะมันจะมีบางโอกาสที่สมมติเราทิ้ง stride เป็นเกรดห้าวอลคิริออนอย่างเงี้ยหรือ หรือเราใน turn ที่แล้วเราทิ้ง stride เกรดห้าวอลคิริออนหรือ พี จี อะไรไปก็ตาม แล้วคุณเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเอา วอลคิริออนจาก หลุมไปบายแล้วคุณค่อย stride ปุ๊บมันจะมีเพิ่มมาห้าเกรดเพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยติดไว้คู่หนึ่งนะฮะเผื่อใช้ เกรดหนึ่งแล้ว ตามที่เห็นนะฮะใส่ไว้สามใบนะครับไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า บาสไม่พอ บอกได้เลยว่าใส่สี่ก็เท่านั้นนะฮะบาสไม่พอถึงแม้จะบอกอ่ะคุณพ่อก็เอามายืน van ก็ได้ต่อให้ยืน van แล้วก็ตาม ก็ยังเหลือเล่นอยู่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงบาสวิธีไทยมันมีอยู่แล้ว ก็เลยใส่ไว้แค่สามใบนะครับ เป็นโคโนทูธทิก้านะครับ อ่าพลัง แปดพัน shield หมื่นเกตหนึ่งนะฮะ auto Vanguard เมื่อเริ่ม turn เราได้จั่วหนึ่งหมายความว่าใน turn ที่เสือนี่อยู่จะได้จั่วสอง อีก skill หนึ่ง auto นะครับ เมื่อเริ่มต้น อ่าไม่ใช่สิ เมื่อถูกทิ้งเป็นเมื่อถูกทิ้งจากมือนะฮะ ใน turn เราใน turn เรานะ จะเนียนปา พี จี แล้วทิ้งมันไม่ได้นะครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบละชุบมันจากหลุม ไปนอนในสนามในช่อง rear หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยกับคิคาบูมันจะเป็น combo คู่กันคือคิคาบู counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบก็ทิ้งเสือคิคาบู van จะบวกหนึ่ง drive เสือ counter blast หนึ่งชุบจั่ว ถ้าเกิดว่า turn เนี้ยจะได้ counter blast สองเพิ่มหนึ่ง drive แล้วก็จั่วหนึ่งใบทำให้ลอสเลเจนนี่คุณพ่อบอกว่าแทบจะไม่ต้องใช้ skill counter blast สองจั่วหนึ่งเลยเพราะว่าเสือคิคาบูสองตัวใช้สอง blast เหมือนกัน แต่เท่ากับว่าได้มือบวกสองบวกหนึ่งจาก drive บวกหนึ่งจากเสือคุ้มกว่า ยังติดยังจะติดแน่นอนว่าต้องติดไว้นะครับ กับฉับพลันเวอร์เกอร์เกตหนึ่งแปดพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือ เอาการ์ดจากหลุมหนึ่งใบไปใต้กอง ถ้าเอาเกตสามหรือสูงกว่ากับใต้อ่า soul blast สองจั่วหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ทิ้ง stride สี่นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจริงๆมันเป็นทิ้งแทนเกตสามแต่ว่าทิ้ง stride ไปเพื่อความง่ายดายนะแปดพัน shield หมื่น auto Vanguard นะครับ เมื่อมันโจมตี hit ในช่อง van ถ้ามันตี hit เอามือหนึ่งใบไปบายแล้วก็จั่วคืนหนึ่งอีก skill หนึ่งบนมือ continue นะครับ ทิ้ง stride ได้นั่นแหละ trigger trigger ใส่คุณพ่อยังใส่เป็นเหมือนเดิมนะ ใส่เป็นจั่วสี่จั่ว พี จี สี่นะครับ จั่วธรรมดาสองอันเนี้ยอาจจะลดลงไปหนึ่งใบหรือแค่ใบเดียวก็ได้ เพราะว่าจั่วเยอะแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็น cri หกแต่ว่าบางคนอาจจะใส่เป็น cri เจ็ดก็ได้แล้วแต่ชอบ ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่า deck มันจั่วเยอะแล้วจะใส่ cri หกหรือ cri เจ็ดก็ได้ตามถนัดเลยนะฮะ แล้วก็ฮิวสี่ตามสไตล์นะครับ โอเค วิธีเล่นของ deck ก็เหมือนเดิม จริงๆจะบอกว่าเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยแค่เพิ่มลูกเล่นใหม่ขึ้นมานิดหน่อย ก็ ride หนึ่งมีอยู่สองตัว คราวนี้จากจากที่เฮ้ยเราต้อง ride เป็นตัวที่ stride แล้ว ไม่งั้นเล่นไม่ได้ คราวนี้สามารถเลือกได้สองตัวแล้ว อยู่บนมือสองตัว จะเลือกตัวไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ จะถ้าสมมติมือคุณเป็นวาคิลิออนอยู่เปลี่ยนมือมาแล้วมีวาคิลิออน คุณก็ลงไอ้ตัวนี้ก็ได้เพื่อที่จะเอาวาคิลิออนไปบายให้เร็วที่สุด หรือถ้าไม่มีก็อยากได้จั่วเพิ่มก็ลงเป็นเสือ สมมติว่าของใหม่เราก็ต้องเป็นเสือเนาะอ่ะตี สมมติว่าหรือเริ่มหลังอ่ะเริ่มหลัง จบ turn ครับฝั่งตรงข้ามตีมาอะไรก็ตาม เข้า turn เรา เข้า turn stand and จั่ว skill เสือเมื่อเข้า turn เราจั่ว ถ้าเกิดว่า turn นี้ได้จั่วสองง่ายมาก ride ride เป็นเกรดสองคันนี้ก็ไม่ fix เท่าไหร่แล้วอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือจะเป็นคิคาพูก็ได้ ถ้าอิคาบูมันสามารถ counter blast หนึ่งบวกได้ให้ตัวมันเองได้ก็แล้วแต่ชอบอาจจะเป็นตัวนี้เพื่อที่มาเพิ่มบายให้เรา อาจจะอ่ะสมมติว่าบายมีมีบายเกรดห้าแล้วก็ก็ตีไปแค่นี้ก็ได้หรือจะเอาเลียมาช่วยตีกันให้ไม่เจอแคนยิงหรืออยากจะกดดันฝั่งตรงข้าม ขึ้นสามก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องขึ้นเป็นลอสเลเจนนะฮะ Imaginary Gift Force อาจจะให้ van ไปก่อนก็ได้เพราะว่า van ride แรกค่อนข้างจะเบา แล้วก็ อ่าอยู่ที่อยู่ที่ bind zone แล้ว อาจจะมีลงอันนี้มาเอามือหนึ่งไปไปบายสมมติอ่ะบายบายเวลคิเลียนได้แล้วก็จัวหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกอะมีอะไรช่วยบายอีกไหมสมมติถ้าไม่มีแล้วหรือถ้าต้นเกมได้บาย บายอะไรบายขิงบายขาอาจจะบายเกตสองอะไรพวกนี้ไปตั้งแต่ต้นเกมตั้งแต่ E ไอตัวตัวเนี้ย อะไรก็ได้ไปเนาะสมมติมีบายสักแค่เนี้ยก็แค่นี้ก็เจ็ดบายแล้วอะก็สบายสบายแล้ว แล้วก็ทิ้ง stride เลยครับอาจจะทิ้งเป็น อ่ะทิ้ง stride ไปปูม ก็ stride เป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็น stride นี่ก็ได้เพราะว่าจะเพิ่มมือเพราะว่าตอนนี้เรามีบายเจ็ดแล้วใช่ไหม มันก็จะบวกคีด้วยก็น่ากลัวอยู่ ก็ลงเลย อ่าแล้วสมมติว่ามือเราเฮงๆป๊อกๆเพราะว่าอย่างที่เห็นนะว่าเราไม่ได้ใช้ blast อยู่แล้ว deck นี้ไม่เป็น deck ที่ไม่ได้ใช้ blast อยู่แล้วแล้วก็ ถ้าเราขึ้นยังไงเราต้องมีประมาณสอง blast อยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่านี้เราอิคาบู อ่าตัวนี้ใน turn เรามี bind zone บวก สามพัน อิคาบู skill counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบครับทิ้งเสืออย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ Vanguard บวกหนึ่ง drive skill เสือเมื่อถูกทิ้งเป็นคักเมื่อถูกทิ้งใน turn เรา counter blast หนึ่งครับชุบมันนอน ชุบมันนอนจะนอนนี้ก็ได้ จั่วคืนหนึ่งอีก ถ้าได้มือเพิ่มสองโดยที่ไม่ต้องกด skill counter blast สองจั่วหนึ่งและ แล้วตรงนี้อาจจะเอาอะไรมาช่วยต่อต่อตูดมันอาจจะเอา อ่า อะไรดีไม่มีอาจจะเอาฉับพลันหรืออะไรพวกนี้มาก็ได้แต่ว่า ในตอนต้นเกมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องมีอะไรมาต่อตูดมันเลยก็ได้อาจจะมาช่วยเคลียร์ rear หรืออาจจะเอามารับ boost ไอ้รับ drive เพราะว่า van ตีสี่ drive ครับ สองหมื่นห้าสี่ drive สองคีเพราะว่ามีบายเจ็ด บายเจ็ดจะอ่า อ่ะ บายสามจะบวก drive บายเจ็ดจะบวกคีเพราะฉะนั้นจะตีสองหมื่นสาม สี่ drive สองคี จุกจุก มีเปอร์เซ็นต์ที่ไอคิคาบูเนี่ยจะได้หนึ่ง drive และอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่คิคาบูได้หนึ่ง drive แล้วก็ ไอนี่ได้หนึ่ง drive ด้วย ได้ได้คนละลูกก็ได้ก็จะตีเข้าสองลูกอยู่ดี หรือ ยังไงก็กดดันอยู่แล้ว van เขาแทบจะให้ พี จี เลยเพราะว่าสี่ drive ฮัลโหล อะไรแค่นี้ถ้าได้ drive หนึ่งก็สองหมื่นไม่ได้ก็ตีข้างไปก็ได้งงๆ ไอ้นี่ก็สิบสามถ้าได้ drive ก็เป็นสองหมื่นสามอ่ะ จบ turn retire อีมัน ride van ในสภาพ stand ไอ้ในสภาพนอน Imaginary Gift Force ข้างเพราะว่า เผื่อเผื่อไม่ตาย ก็อย่างแค่นี้แล้วก็ลงของมาบายบายบายเพื่อที่จะเพิ่มของ อิคเคบูเนี่ย เป้าหมายหลักโดนตีตายอยู่แล้ว แล้วคุณอาจจะลง turn หน้ามา อาจจะบายหลุมบายขิงบายขาอะไรก็ได้ไปเพื่อที่จะ อ่ะ แล้วก็คิคบูมันจะฟื้นคืนชีพมันได้ไงสองใบ เอาไอ้ตัวนี้มาชุบก็ได้ ถ้ามีใบสิบเอ็ดปุ๊บ คุณก็ชุบได้เลย ก็จะมีเนี่ย อ่าอาจจะมีเกรดสามใบหนึ่ง ก็สิบเอ็ดแล้วสองสองสี่ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สามสิบสอง เจ็ดเก้าสิบเจ็ดบายเกรดเกรดหนึ่งอ่าเกรดสองสามใบเกรดห้าใบหนึ่งก็สิบเอ็ด ก็ชุบคิคาบูได้แล้ว คิคาบูก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม คราวนี้อาจจะเป็นยืนไอ้นี่ก็จะสามไดแต่ว่าได้เตะบอร์ดเขาหนึ่งแล้วก็ได้ชุบเราสองตัวได้ทอ top deck หนึ่งใบ คุ้ม โคตรคุ้มนะฮะ ก็ ประมาณนี้กับ deck โคโนเจ็ตก็แย่แล้วเกียร์นะฮะ เกียร์ก่อนที่ โคโนเจ็ตจะมาก็จะเป็นบิวสุดท้ายที่คุณพ่อคิดจะทำให้ กับ ไอ้เจ้า ลอสเลเจนนะครับ การ์ดทั้งหมดที่เสริมขึ้นมา ตอนนี้สามารถหาได้แล้วคิคาพูกับ โคโนโคโนทริก้า เอ้ยโคโนทูธทิก้า สามารถหาได้ในไมเทิร์นนะครับ ทั้งสองใบเลยไปหาได้ในไมเทิร์นนะครับ เว็บไมเทิร์น แล้วก็วาคิลิออน หาได้จาก ที ดี ของ Genesis อ่าเนฟยูเรนัสนะฮะ ไม่ใช่เนฟจูน ยูเรนัสนะครับ ก็ หาได้แล้วทั้งหมดของทั้งหมดตอนนี้สามารถหาได้ตาม อันนี้ตอนนี้อาจจะต้องหาตามเว็บหรือลองถามร้านการ์ดใกล้บ้านน่าจะมีบางบางร้านอาจจะสต็อกไว้ ไอ <laughs> จิ้มผิดที่ไปจิ้มที่โทรศัพท์ ไอวาคิลิออนมาใน ที ดี นะครับ ก็น่าจะหาได้เพราะว่าตอนนี้เพิ่งออก แต่ว่าที่จะหายากสุดก็คือจะเป็นไอ้เจ้าเซตเกียร์ที่ยังอยู่ใน V E B ศูนย์เท่าไหร่ศูนย์สามหรือศูนย์สี่นู่นหรือศูนย์สองหรือศูนย์อะไรนั่นนะเออ ก็อาจจะหายากหน่อยแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็หลายๆคนน่าจะเก็บไว้อยู่แล้วเนาะก็มาลองเล่นดูต่อนะครับไหนๆก็มีของอยู่แล้วไงก็ เพราะไอ้สองตัวเนี้ย แนะนำว่ายังไงก็หามาคนละชุด สองตัวนี้ใช้ทั้งเกียร์เสือใช้ทั้งเกียร์เจ็ต ทั้งสองใบเลยแนะนำว่าหาติดไว้ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ complete หรือไปซื้อหาซื้อแยกตอนนั้นมันจะหายากนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ อีกนิดนึง แถมให้อีกนิดนึง ถ้าซื้อมาแล้วนะ ซื้อนี่ไปด้วยเลย อ่า draw พี จี คุณพ่อไม่แน่ใจว่า ที ดี Chrono Jet อ่ะ มันจะมี draw พี จี ให้หรือเปล่า ถ้าญี่ปุ่นน่ะ คุณคุณว่ามันจะมีให้แต่ว่า ไม่ชัวร์นะ ก็ถ้าอยากได้เป็นฟอยล์ก็ซื้อไปสามใบเนี่ย ถ้าไม่มีก็สองใบนี้ก็พอนะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะเข้าใจง่ายไม่ยากนะครับ ถ้าเข้าใจถ้ายังงงตัวไหนก็เหมือนเดิมคุยข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อตามไปตอบให้ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ